โอ้ยลงรถได้ค่ะพี่น้องหมานแล้วค่ะเห็ดชุดแรกของเฮามื้อนี้ เห็ดระโงกค่ะ อืมงามบ่ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้แพ้แพ้แพ้ออกยายไม่เสีย เออหลายดอกหลายไข่อยู่ค่ะ ไข่นี่ก็สิปลูกไว้เอาไข่พริก อืม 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 ตกไกลแท้ โอ้ยยุงเนาะค่ะพี่น้องยุงหลายอีหลีค่ะ กัดค่ะ โอ้ยลงรถได้ค่ะพี่น้องหมานแล้วค่ะเห็ดชุดแรกของเฮามื้อนี้ เห็ดระโงกค่ะ หลาย ตูมอยู่นี่ เอาอยู่ข้างรถนี่แหละบ่ต้องไปออกไกลหรอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หมานแล้วค่ะ ไข่น้อยๆอยู่ก็มี ปลูกไว้ ปลูกไว้ค่ะปลูกไว้ อืมเห็ดชุดแรกของเฮาค่ะนี่บ่ทันได้มีหอดแนวห้องกระตาค่ะพี่น้อง เนี่ยอีกไข่หนึ่ง <laughs> โอ้ยอยู่ข้างรถอีหลีเนาะค่ะพี่น้องอยู่ข้างรถอีหลีอีหลอค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะพี่น้องมื้อนี้แพรวกับพาพี่พาน้องมาหาเก็บเห็ดคือเก่าละค่ะเนี่ย เห็ดชุดแรกของเฮานะคะพี่น้องเป็นเห็ดระโงกเนาะค่ะลงรถได้ก็พอแล้วเนาะค่ะพี่น้องหวานคักค่ะมื้อเนี่ยเอาให้มานั่นสิตลอดเนาะค่ะตลอดคลิปเนาะพี่น้องให้ได้เต็มตาเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้เอากระพี่กัดเก่าเนาะค่ะพี่น้องโคกบรรษับมงคลคือเก่าละค่ะเอาไปไปรุ่นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่านะคะว่าแพ้วเนี่ยสิมีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องหน่อยหลายซ้ำใดเนาะค่ะมื้อนี้ก็มากับบ่าวอีทคือเก่าละค่ะนี่แหละเห็ดเฮามื้อนี้เนาะค่ะเห็ดชุดแรกแหกหมานค่ะพี่น้องราคาเข้าไปข้างในเนาะค่ะไปค่ะ อืมพออีกแล้วค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเป็นหมู่เลยค่ะหมู่เนี่ยหมู่บักใหญ่เลยพี่น้อง ยังเป็นไข่อยู่เนาะค่ะ นั่นน่ะ พุ่นน่ะ แม่นเลยค่ะพุ่นน่ะยายไปพุ่นน่ะเห็นบ่ค่ะเอามาเก็บน้ำกันเนาะค่ะอืมงามบ่ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้แพ้แพ้แพ้ออกยายมาเสีย เออหลายดอกหลายไข่อยู่ค่ะ อืมเก็บเก็บเก็บก่อนเนาะค่ะ ไข่น้อยๆบ่เอาดอกเนาะค่ะไข่น้อยๆแพ้สิปลูกไว้เอามืออื่นถ้าท่านเพิ่นเนาะถ้าบ่ท่านก็บ่เป็นหยังค่ะแบ่งๆกันไป ไข่นี่ก็สิปลูกไว้เอาไข่พี่ อีกไข่หนึ่ง เก็บเห็ดละโงกต้องเก็บใจเย็นๆเนาะค่ะบ่คัซั้นก็ แหล่เบิดพี่น้องขนาดเก็บใจเย็นๆยังแหล่อยู่เนาะค่ะ โอ้เผ็ดเนี่ย หันมาพี่ค่ะหันมาพี่หันชัดๆเนาะค่ะ เจืบ นี่ตัวนี้ได้บ่หน่อยไข่เนาะค่ะพี่น้องหมานราคาเฮาเห็ดชุดเล็ก อืม ยุงก็หลายค่ะกัดแต่หูดังคน <laughs> มันเราไปกัดเหมือนกันพี่น้องห้องหูไว้มันก็มากัดหูดัง <laughs> บัดนี้นี่ จะสร้างคักยุงก็ได้ ผู้นั้นยังพ่อเห็ดอยู่ บ่เห็นไข่นี่ค่ะ อืมโอ้ไข่นี่น้อยอยู่ แต่ว่าไข่นี่บ่น้อยเลยเด้ค่ะนี่โอ้น้อยอยู่ตัวนี้ นึกว่ามันอยู่ในใต้ขี้ดินซื่อๆเอาบ่เป็นหยังเนาะค่ะเดี๋ยวมันออกมาแล้วแต่ไข่นี่ปลูกไว้ เพีย เพียอีกไข่หนึ่ง เอ้า ตกไกลแท้ โอ้ เห็ดชุดแรกของเฮาค่ะ เห็ดผึ้งเขาค่ะ เพีย สองดอกงามๆเลย มีซ้ำนี่ติ อืม สองดอกนี้งามๆค่ะกำลังเป็นตูม เห็ดเผิ้งนกยูงค่ะ อันนี้เห็ดเผิ้งนกยูงหัวเขียวนะคะพี่น้อง มีรสชาติขมนิดๆค่ะแต่ก็แซ่บคือเก่าค่ะ โอ้เห็ดผึ้งเหลืองสองดอกนี้งามงามค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ ดอกนี้ อืมดอกนี้งามค่ะค่ะเห็ดผึ้งนกยูง สีแดงเนาะค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงตูมหนึ่งตูมน้อยๆค่ะ แต่ว่าขาก็ยาวๆเนาะค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ เห็ดผึ้งแดงขาลาย ออกเป็นหมู่อยู่งวดนี้ค่ะพี่น้อง อืมเบิ่งค่ะ อยู่ข้างหนทางเลยค่ะ เพีย อันนี้ก็สามดอก เป็นสี่ พี่ค่ะพี่น้อง มีตาค่ะใหญ่ๆเอ้ยตูมค่ะตูม โอ้โห พุ่นน่ะ ตาสะออนแท้ค่ะ โอ้ยยุงเนาะค่ะพี่น้องยุงหลายอีหลีค่ะ กัดค่ะกัดแน่ ทำความสะอาดข้างนอกเนาะค่ะ อืมสองดอกนี่ก็งามคือกันค่ะ โอ้ยมาเป็นตาที่ตัวนะคะ <laughs> ดอกน้อยๆหนึ่งพี่น้อง หายก็เฮ็ดเป็นปอดิโอ <laughs> มึงเนี่ยขา เอ้ามันหุ่นดีกับจังซี่แหละค่ะ นึกว่าเห็ดห้องนี้จะบ่เกิดซะแล้วนะคะเกิดอยู่เนี่ย ได้ตูมหนึ่งอยู่ มันคล้ายๆว่า ถามว่ามันเกิดมันก็บ่มันก็บ่เกิดมันก็นะคะพี่น้องมันก็ยับออกมาอีกจักหน้อยเนาะค่ะ เนี่ย งามงามค่ะ นี่หมูมันค่ะ ไข่ แต่ว่าเห็ดโฮมนี้มีคนมาเอาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเห็นห้อยเพิ่นอยู่นะคะแต่ว่าซุ่มนี้เพิ่นบ่เห็นสองดอกนี่ อีกสองไข่ค่ะงามๆเลย อันนี้เป็นไข่เห็ดระโงกขาวเนาะพี่น้อง อืมเกือบเหยียบค่ะพี่น้อง บ่เห็นเนาะค่ะ หันหลังมาจังเห็นเห็นแต่ห้อยเพิ่นเอาค่ะก็เลยอั่น เบิ่งเนาะก็เลยเลี้ยวเห็นพอดีเกือบมันเหยียบค่ะ เนี่ย นี่นะคะวิธีปอกให้มันสะอาดเนาะค่ะว่าสิปัดเลยลืมข้าวค่ะ เดี๋ยวเราก็มาควายเอาจังสีออกเนาะค่ะ พี่น้องเอาดอกนี้แพ้วก็สิไปเห็ดข้างนอกเนาะ นี่ ปาดแต่ขาให้เบิ่ง เห็ดเผิ้งนกยูงหัวเขียว บานเปิ้งเครื่องอยู่ค่ะพี่น้อง สองดอกเลยนะคะ นี่เห็ดเผิ้งตับงัวตับควายค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งชนิดนี้หายากยากค่ะแกงแซ่บพร้อมเนี่ย มีรสชาติหวานเนาะเนี่ยหนาสีดำท้องสิเป็นแบบนี้สิค่ะเขาเอิ่นเห็ดเผิ้งตับงัวตับควายค่ะพี่น้อง อืม ละโงกเหลืองสองดอกค่ะ ห่างค่ะพี่น้องย่างมาถึงเทื่อนี่ห่างห่างเห็ด ห่างคักอีหลีค่ะ ย่างจนเมื่อยนี่แหละค่ะเพิ่งมาพออีกสองดอกเนาะค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ ดอกหนึ่ง มันมีหมองตังเนาะค่ะมันค่ายหินค่ะพี่น้อง ดอกนี้ให้งามค่ะ เห็ดผึ้งแดง ดอกนี้ก็งาม ดอกนี้ยังเป็นตูมคือกันเนาะค่ะกับดอกว่าหัน เห็ดเผิ้งยุงปีนี้บ่ค่อยเป็นหมู่ปานใดเนาะค่ะ โดนๆเห็นหมองละดอกสองดอกเห็ดผึ้งแดงคือกันค่ะหรือว่ามันทันได้ออกก็บ่ทันได้ฮู้เนาะค่ะพี่น้อง อืมเห็ดระโงกเหลืองค่ะ บานนี้จากเบิดพี่น้องหมู่นี่ ว่าหันเก็บเอาไข่มันอยู่ค่ะแต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ บ่เห็นดอกบานมัน เอาใส่กระตาไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวมันจะมุน <laughs> มันแห้งบานผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนาะค่ะ ไข่ยูมันฮอตตะบานเนาะพี่น้องถ้ามัน บานโดนแล้วก็บ่เอาดอกเนาะค่ะเอาก็ติดดีมันเป็นเชื้ออันนี้มันฮอตตะบานท้องขาวๆอยู่ค่ะ เห็ดผึ้งสาดค่ะ เข้าที่เห็นนี่ เห็นอยู่สามดอกเนาะค่ะตูมแบบเดียวกันเลย เนี่ยอีกดอกนึง ยังบ่ทันได้หาอีกเนาะค่ะแต่ว่าเลียวเห็นเข้าที่สามดอกแล้วค่ะ นี่ค่ะดอกที่สาม หาเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ดอกนี้ยังน้อยๆอยู่ค่ะ แต่ว่าพอดีกินแล้วค่ะเนี่ย ดอกนี้บานแล้วค่ะ เริ่มบานแล้วเนาะนี่ แต่ว่ามันก็ออกย้ายกันไปค่ะ หาเห็ดผึ้งสาดพ้อเห็ดระโงกค่ะ อืม ไข่นี่บักไงบักงามเลยค่ะ จ้าพี่น้องก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วนะคะ เอามื้อนี้สาวแพรวก็สิมาสรุปผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าละค่ะ เป็นเห็ดละโงกกับเห็ดเผิงนะคะ พี่น้อง นี่ ได้ฮอดเห็ดเพาะมาค่ะหน่อยนึง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะคะนี่ค่ะเห็ดของเฮามื้อนี้หมานอยู่นะคะ ช่องล่างๆนี่สิเป็นเห็ดละโงกล้วนนะคะ พี่น้องเห็ดเผิงมีหน่อยเดียวนะคะ แต่ข้างเทิงมานี่สิเป็นเห็ดเผิงเลยค่ะมื้อนี้บ่าวอีเพิ่นก็หมานคือกันละค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ได้บ่หลายเนาะเพราะว่าเมื่อคืนเพิ่นก็มาไต่ค่ะ เพิ่นบ่มีแห้งย่างปานใดเนาะพี่น้องนี่ค่ะเพิ่นได้นะ เอาก็มีแต่ดอกงามๆเนาะค่ะ เห็ดละโงกยังเป็นไข่เป็นตุ่มอยู่เนาะค่ะยังบ่ทันได้พ่อบานพ่อปานใดเนาะค่ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้สาวแพรวกับสิพ่อไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำในเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ